ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตามือครับวันนี้นิกพาทุกท่านครับมาเจอกับอีกหนึ่งสาขาใหม่ของชาตามือนั่นเองครับวันนี้เนี่ยเขามาเปิดกันในย่านประชาอุทิศนี่เองนะฮะตั้งอยู่กันที่ Village Hub นะครับหรือว่าใกล้ๆกับประชาอุทิศ เก้าสิบ นั่นเองสาขานี้เขาเปิดกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยฮะบอกได้เลยครับว่าไอเรามันเนี่ยก็ชอบกินชาซะด้วยเลยครับพอมาเจอชาตามือสาขาใหม่เนี่ย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิครับวันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีสาขาใหม่แล้วนะตอนนี้ครับเป็นเทศกาลกินเจปีนี้อิ่มบุญอิ่มใจแล้วอย่าลืมมาอิ่มอร่อยกับชาตามือด้วยนะครับกับเมนูเครื่องดื่มของชาตามือครับที่มีทั้งความหอมอร่อยแล้วก็กลมกล่อมสุดๆเลยนะพร้อมเสิร์ฟตลอดเทศกาลเจปีนี้เลยใครที่กำลังมองหาน้ำอยู่นะฮะในเทศกาลเจปีนี้เดินไปที่ไหนเจอช็อปชาตามือเจอร้านชาตามืออยู่ทั่วประเทศไทยของเราเนี่ยจัดเลยเข้าไปจัดเลยนะครับเพราะว่าเขามีโปรดีๆสำหรับเทศกาลกินเจแน่นอนครับผมนิกเชื่อเลยนะครับว่าช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมีเมนูในดวงใจอยู่แล้วและที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเครื่องดื่มจากชาตามือนั่นเองที่จะเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของนิกในช่วงเทศกาลกินเจเหมือนกันครับและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตามือวันนี้นะฮะเริ่มต้นที่เมนูนี้เลยครับชาเขียวกรีนทีนั่นเองนี่ อือหือท่านผู้ชม ชาเขียวของชาตามือเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะดื่มแล้วหอมสดชื่นกลมกล่อมไม่เชื่อ ขับรถมานี่เลยมาสั่งกินดูรับรองว่าติดใจแน่นอนนะฮะและยังไม่หมดเท่านี้นะนอกจากกรีนทีแล้วนะครับเรายังมีนี่อีกครับชาอู่หลงนั่นเองนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับเมนูนี้นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าความหอมอร่อยกลมกล่อมด้วยรสชาติครับแล้วก็หอมละมุนจากใบชาอู่หลงนั่นเองนะฮะที่ผ่านกระบวนการเฉพาะของชาตามือครับคัดสรรมาเป็นอย่างดีทำให้ได้น้ำชาสีเหลืองทองกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับรสชาติเข้มข้นครับดื่มแล้วรู้สึกหอมปากหอมคอขึ้นมาทันทีเลยนะครับรู้จักขนาดนี้แล้วอย่าลืมแวะมานะครับฝากไว้เลยนะฮะสำหรับเมนูชาครับในเทศกาลกินเจปีนี้ใครเดินทางไปที่ไหนนะเห็นช็อปชาตามือที่อยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยนี่อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปเช็คอินกันก็ดีเข้าไปลิ้มลองเมนูใหม่ๆที่ชาตามือเนี่ยเขาคิดค้นมาตลอดเวลารวมถึงตอนนี้ครับเป็นเทศกาลเจก็อยากให้คุณเนี่ยเข้าไปลิ้มลองกับเมนูเทศกาลเจของชาตามือด้วยเช่นเดียวกันนะครับกับชาเขียวกรีนทีและชาอู่หลงครับใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าไป ลิ้มลองความอร่อยของชาตรามือได้เลยนะครับ ได้ทุกสาขากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะฮะ หรือว่าสาขาที่นิกพามาแนะนำในวันนี้ครับ กับสาขา Village Hub ประชาอุทิศ เก้าสิบ นั่นเอง สาขานี้เปิดให้บริการทุกวันนะฮะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าครับ ถึง หกโมงเย็นยาวๆกันไปเลย ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาด้วยนะครับ อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับ วันนี้ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยชาเขียวมัทฉะจากชาตรามือครับ กับเมนูนี้เลย ชาเขียวมัทฉะนมนั่นเอง นี่ครับ โอ้โห อืมได้รสชาติที่หอมกลมกล่อมชาเขียวมัทฉะครับ มีทั้งชนิดขวดนะครับ สี่สิบ กรัมนะครับ ชนิดถุง หนึ่งร้อย กรัมครับ ผลิตจากชาเขียวมัทฉะครับทำให้ได้รสชาติจากชาเขียวที่กลมกล่อมนะฮะ สามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะ หรือทำเมนูของหวานเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันทุกท่าน หาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือ หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ มีทั้ง Big C Max Value ซี เจ Express Lotus Foodland Villa Market ถูกดีมีมาตรฐานก็มีนะครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอด แอด Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหง จะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ